คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดแอป แล้วก็ลงทะเบียนแอปของ Hik-Connect นะครับ เป็นแอปของกล้อง CCTV ของ Hikvision นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่โหลดแอปเลย โหลดแอปเสร็จแล้วลงทะเบียน ลงยังไงนะครับทำตามคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ผมจะใช้มือถือ Android นะ เป็นตัวโหลดแอปพลิเคชันนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปเข้า Play Store นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหานะครับ แอปที่ชื่อว่า Hik-Connect HIK มันก็จะขึ้นมาทันทีนะครับ อันแรกเลย Hik-Connect กดเข้าไป เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว Hik-Connect นะครับ กดติดตั้งเลย โหลดแอปมาได้เลยนะครับ ผมจะสอนตั้งแต่โหลดแอป ลงทะเบียนเลยสอนแบบละเอียดเลยนะฮะ ดูคลิปนี้ทำเองได้เลยนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดแอปขึ้นมา ผมจะสอนลงทะเบียนด้วยนะ โอเค การสั่งงานปรับปรุงใหม่ โอเค กดเริ่มต้นตอนนี้ครับ กดตกลงนะครับ เลือกภูมิภาคไทยแลนด์ ผมเลือกไทยแลนด์แล้วนะครับ โอเค ข้อความบริการรวมอยู่ที่นี่ กดตกลงครับ กดล็อกอินแล้วลงทะเบียนนะ โอเค ถ้าเรายังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันนี้นะ เราต้องกดที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ เข้าร่วมกับเราให้กดตกลง กดเลือก Thailand กดถูกต้องนะครับ ตรงนี้เราจะต้องใส่ที่อยู่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะ เราจำเป็นจะต้องมีอีเมล หรือว่าถ้าเราไม่มีอีเมลเนี่ย สามารถใช้ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยนะ โอเค ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์ก็กดลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือถ้าเรามีอีเมลเราก็ใส่ที่อยู่อีเมล แล้วก็สร้างรหัสผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการแบบบางคนไม่มีอีเมลนะ ผมจะลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นประเทศไทยนะบวก66 แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือลงไป โอเค ผมใส่แล้วนะครับ ใส่รหัสผ่าน ให้เราใส่รหัสผ่าน ผมแนะนำนะให้ตั้งรหัสผ่าน เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่1ตัว แล้วก็ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะ ตามด้วยตัวเลขนะครับ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ กดรับรหัสรักษาความปลอดภัย ตรงนี้นะครับให้เราใส่ตรงภาษาอังกฤษทางด้านขวาให้ตรงนะ เดี๋ยวผมจะใส่ H กดตกลง เขาจะส่งรหัสมาที่เบอร์มือถือของเรานะครับ เราก็ใส่รหัสต้องรอนะครับ รอให้มันส่งมา มันส่งมาแล้วครับ มันส่งมาแล้วเราก็เข้าไปดูว่าตัวเลขที่เขาส่งมาคืออะไรนะครับ พอเราได้รหัสแล้วเราก็เอารหัสมาใส่นะครับ กดเสร็จสิ้น นะครับ พอกดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันขึ้นอนุญาตให้ส่งข้อความแจ้งเตือนถึงคุณไหมกดอนุญาตนะครับ การยืนยันตัวตนด้วยลายนิ้วมือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้บัญชี เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้กดยกเลิกไปนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ พร้อมที่จะใช้กล้องวงจรปิดของ Hikvision ได้แล้วนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็จะสามารถเอาไปใช้ add กล้องเพิ่มกล้องได้เลยนะครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ สแกน QR code โปรดอนุญาตให้มือถือเข้าถึงอุปกรณ์ QR กล้องนะครับ กดอนุญาตนะ แล้วก็อนุญาตให้ Hikvision ถ่ายรูป บันทึกวิดีโอ กดขณะใช้แอปนะครับ บัญชี 1 สามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้1เครื่องเท่านั้น กดตกลงหลังจากกดตกลงแล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม ตัวมือถือก็พร้อมที่จะ add กล้องเข้าไปแล้วนะครับ นี่กดสแกน QR code ได้เลยนะ ประมาณนี้